อย่างที่คิดเอาไว้เป๊ะ โอ้โหโคตรเก่งว่ะโคตร turn-based ทุกคน เบายังวะไม่เป็นไร สวยโฟมี่ โอเคนะฮะ <laughs> เนื่องจากผม ปาเลยวะ ผมพารุ่นพี่มิซูรุไปก่อนหนึ่งคนแล้วกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าคนที่ท่าไม้ตายแรงๆ โหชีพหาย
今は攻撃。
พี่ทำให้ตายแม่งเลยปะล่ะว่างๆ ตูม590ยื้อไปเรื่อยยื้อรอถ้าไม่ตายเรื่อยๆแล้วกันดีกว่าของได้พออยู่ขับรอ เฮ้ย อ๋อเอาทัว โดนสตันเฉย สวยมาก220ได้เรื่อง สวยไม่มีใครเป็นห่าเลยใช่ไหมครับเยี่ยมมาก <laughs> เหมือนกูละลุ้นเหลือเกินแต่ละเทิร์นของแม่งเนี่ย ไปโฟเฉยนี่ไงเราใส่บัฟไปแล้วเว้ย เฮ้ยรอบนี้เล่นฉลาดรอบนี้เล่นฉลาด <coughs> สวยคายุคาริ460
Evasion เยอะมันก็หลบได้เนาะ
ขอ200เฮ้ยเฮีย ไอ้ ยากใช่ไหม ไอ้เฮียมันได้ตีเพิ่มอีกทีนึงปะ โอเคอย่างงี้โอเคเฮ้ย หลบสวยครับพี่ขอบคุณมากจริง หลบสวยมากเรา ช็อตนี้ ใส่เลย เผื่อมีอะไรที่ดีขึ้นลองใส่เลย370อ๋อเอาไม่น่าแรง กูชุบ <laughs> มา retreat retreat มันเพียงตีมาโคตรสวยเลย วันนู้น defense down ใช่ไหม จังหวะนี้แหละ
みんなに力を。
Bubble ไม่ใช่ buff ไปเลย bubble ด้วยไหม เย้ทุกคนเก่งมาก ถ้าไม้ตาย ปล่อยหมัดแล้วพี่ ชุดมันมีมั้ยคนหา900ไปดี สวยสวยสวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นลูก สวยเราเลสิตไป เฮ้ย โอเคมันใช้พลังมั่ว ได้อยู่ได้อยู่ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง งั้นจะบัฟมันก่อนเลย มาแล้วยูริมาสวยยูริมารอบนี้เลย อย่างที่คิดเอาไว้เป๊ะ โอ้โหโคตรเก่งว่ะโคตร turn-based ทุกคน เบายังวะไม่เป็นไร สวยโพเม่200โอเค ก็ได้อยู่ ก็ได้ช็อตนี้ควรอัดแม่งเลยอัดแม่งเลย อัดแม่ง ออินหรือว่าเราจะ ป้องกันดีวะ มันพี่ทำให้ตายเหอะขอร้องเหอะ สักทีนะ เออ รอมานานแล้ว พี่บ้า มาแล้วเว้ยหุยนุ่มพี่ใช้ไอ้นี่แล้วนี่หว่า เขาเรียกว่าดาบแหลมอะ จำไม่ได้ตลอดเลยวะ180เองเหรอเนี่ยโอ้โหนี่บัฟให้เธอคนเดียวนั่นน่ะ ไปนุ่มพี่ ออิน ตายนะอันนี้น่าจะแพ้นะ ตายปะตายเหอะ200ปะ เบายังวะ หลบสวยมาก เฮ้ยมันไม่ใช่รัสเซียรูเล็ตแล้วเหรอ เยี่ยมเลยปัจจัยไปตามที่บริษัทกำหนดเอาผมใส่ผิดอันนะที่ไปลด evasion ลดค่าหลบมันลบเพื่อ นี่มันถึงจะแรง เมื่อกี้เสียไป2นาทีนะเสียดายแต่ไม่เป็นไร พวกเราไม่ตายก็โอเคละ230จะตายแล้วมันจะตายแล้ว ยังไงดีวะ ใส่ไปเลยนะ โดด้า yes แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง โอเคต้องไปจัดการอีกตัวหนึ่ง สู้ต่อไปได้เลย โอเคเนื่องจาก เออสแกนเลยสแกนเลย กลัวหมัดเหรอหมัดกับสายฟ้าโอ้โหแม่งของโปรดพี่ หมัดแม่งเลยนะพี่ yes เราลองเราลุมได้ไหม ทำให้ตายแม่งเลยนะ โอ้โหโคตรแรง ตายไหมอย่างนี้โดนต้องหน่อยไหม
弱点をつけるスキルはないみたいです。
นี่ไงนี่ไง จ้วงแม่งเลยนะพี่ ผมอนุญาต ตายซะ ไอ้เจ้าบ้า เฮ้ย มันใช้รัวๆเลยเหรอ
このルーレット、
เฮ้ยอะไรอะ
何かとても嫌な予感がします。
อะไรอะอะไรอะ รูเลตบอท เหี้ยอะไรอะ nothing happen เอา what กลัวนะเนี่ย
あれ？
ただの不発か。
ผิดพลาดงั้นเหรอ
話はもう十分。
การพนันก็อย่างนี้แหละ ไม่น่าใช่นะ
危ないな。
หลบสวยมาก เอ้า <laughs> นายต้องการอะไรของนาย มันจบละนายคิน ผ่านปะ yes โอ้ โคตรยากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าผมผ่านมาได้แม่งเอ้ย กูเล่นมา8 ชั่วโมง โอเค